ถั่วครับผม
ตำถั่วอีกแล้วพี่น้อง
เม นูตำถั่วเนาะ
ว้า
<coughs> ตำถั่วทอดปลาทูบ่มัน
ว้า โอ้ เนียน
เป็นตาแซ่บแท้พี่น้องเลย
ปลาเด็กตอน
<coughs> ปลาเด็กฝาก็ดีเนาะ
หอมปลาทูเนาะ ปลาทูใส่ทั้งก้อนเนาะ
ใส่ละปลาทู ปลาทู อ๋อใส่ไปครับ
อันนี้คือโคตรปลาทูพี่น้อง
โอ้ปลาทูไซบิ๊ก ปลาทู นี่เนาะ แซ่บคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย นี่เด้อโอ้โหเอามากินข้าวนำกันครับ
หอมนี่
มีหยังอีก
เด็ดเด็ดกาไก่ กาไก่ด้วยนะ
หนังไก่เนาะหนังไก่ทอดเนาะ แซ่บๆนำกันครับ สวัสดีครับมาเด้อกินข้าวครับผมวันนี้เนาะเมนู เด็ดได้มาเนี่ยแซ่บได้มาเนี่ยโอ้โหตำถั่ว ทอดปลาทู แจ่วกบนะครับผมนี่พี่น้องเอ้ย แจ่วแห้งได้มาเนี่ย แจ่วแห้งข้นแห้ง ครับ แซ่บ ครับ แล้วก็ ตำถั่วครับ เข้ากันขนาดเลย
เดี๋ยวก่อน ปลาทูตัวยังไง
หนังไก่
ปลาทูยังใหญ่เลยปลาทู
ปลาทูนี่กินได้แค่ไหน โอ้โห ใส่คือตอง กินกันสองคนคือเขาเนาะ ตัว ยังไปหยุด เสียงหน้า อ๋อต้องกบ ตักแอม สุดยอด
เสือข้อข้อน
ผักมี อนุญาตจัด คนครบก่อน จุดต้นแห้ง กบมาย่างกันเนาะ ย่างแล้วก็ตำแก้ว สุดยอด มีแต่เมนูแซ่บๆแล้วมั้ย ปลาทูก็หอมมัน ส้มตำก็ เผ็ดเปรี้ยวหวาน เจียวกบ ตำลำเลยครับผม โดน เจียวกบ แซ่บ อ่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอกล่าวสวัสดีครับ